เรื่องนี้ไปดูนักบิดมือใหม่ บิดให้ไกลและไปให้ถึง
สวัสดีครับ ผมนายรังสรรค์ฝักแคเล็ก จากตำบลพี่น้อย อำเภอบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ หลานชายอายุ เก้า ขวบ หัดขี่มอเตอร์ไซค์
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง น้องคนนี้อายุเก้าขวบนะครับอ้าวน้องอายุแค่เก้าขวบเนี่ยมาคล่อมมอเตอร์ไซค์ทำไมเนี่ยอ่าผมจะหัดขี่มอเตอร์ไซค์เฮ้ยเก้าขวบเนี่ยมันเร็วไปเปล่ามาหัดขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่รอโตกว่านี้อีกหน่อยเหรอค่อยหัดนะไอ้ผมใจร้อนอ่ะถ้าใจร้อนนะก็ไปหัดขับที่สนามหัดขับโน้นอันนั้นมันแข็งอ่ะมีปูนลงไปก็เจ็บอันนี้มีน้ำนี่ไงลงไปเลย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยล่วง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 โอ้โห คุณผู้ชมครับเด็กเก้าขวบขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนเจตนาจะพุ่งลงน้ำไม่มีผิดเลยครับ นี่ครับโอ้ยตายแล้วตายแล้วช่วยเร็วช่วยเร็วช่วยเร็ว เฮ้ยเร็ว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  ช่วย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 อ้าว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 ทำไมไม่ช่วยเด็กอ่ะทำไมไปคว้ามอเตอร์ไซค์ก่อนอ่ะ โอ้ยช่วยเด็กเอาไว้ก่อนมอเตอร์ไซค์ตกน้ำนี่หลายตังค์เลยนะเนี่ยต้องรีบเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น โอ้โหนี่เป็นครั้งแรกเลยครับที่เด็กตกน้ำแล้วไม่มีใครสนใจดึงแต่มอเตอร์ไซค์ดูสิครับร่วมแรงร่วมใจกันดึงมอเตอร์ไซค์ขึ้นฝั่งกันใหญ่โอ้นะ นะนะไม่สนใจผมเลยเหรอ สนใจทำไมก็อยู่ดีๆพุ่งลงไปทำไมเนี่ย ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
บริเวณริมบ่อข้างบ้าน หลานชายเลี้ยวผิดจังหวะ จึงเร่งตกลงไปในบ่อ ทั้งคนทั้งรถ รถเสียหาย
สตาร์ทตอนอายุน้อยไป เห็นไหมแค่สตาร์ทก็ stop จะแล้วหนู
ขอขอบคุณคุณรังสรรค์ฝักแคเล็กจังหวัดสมุทรปราการเรื่องหัดมอเตอร์ไซค์ตกน้ำ